สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมเข้ามาในสวนทุเรียนของสวนสบายๆ แปลงที่ผมปลูกไว้ในพื้นที่ประมาณเกือบสองไร่นะครับ พาเพื่อนๆมาชมทุเรียน ให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างจากคลิปที่ผ่านมานะครับว่าผ่านมาสองสัปดาห์ครับ บางต้นที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่ายอดยังไม่แตก แต่มาครั้งนี้นะครับผ่านมาประมาณเกือบสองสัปดาห์ครับเพื่อนๆ ยอดเนี่ยแตกออกทุกยอดเลยครับเพื่อนๆ ปลายยอดสุดครับ แตกมาประมาณห้าเซนครับเพื่อนๆ ผ่านมาสองสัปดาห์ ปลายยอดอื่น ทุกยอดเลยครับ แตกใบอ่อนยอดอ่อนออกมานี่ เต็มไปหมดเลยครับ ต้นนี้เนี่ยเมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ดอกอุ้ยไม่ใช่ดอกครับ ยอดครับ ยอดยังตุมๆ แต่มาครั้งนี้เนี่ย โอ้ยแตกยอดซะเป็นห้าเซนเลยครับ สุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆ แตกได้แตกดี <laughs> เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆ เพิ่มเติมอีกครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ ต้นนี้ก็เช่นกันครับเพื่อนๆ สัปดาห์เศษๆที่ผ่านมาที่ผมมาถ่ายคลิปครั้งก่อนนะครับ ก็ยังไม่มียอดใหม่แตกออกมาครับแต่พอมาดูครั้งนี้นะครับ ยอดใหม่ครับเพื่อนๆ แตกออกมาเต็มเลยครับ แม่ปุ๋ยชนิดนี้เนี่ย ที่ผมใส่รองก้นหลุม และก็ใส่บริเวณรอบโคนนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดครับเพื่อนๆ ทำมาจากกากผงชูรส ใช้ได้ผลดีจริงๆครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ไปดูคลิปที่ผ่านมาได้ครับ ผมให้เพื่อนๆดูถุงมันไปแล้วนะครับ แม่ต้นนี้เนี่ย เขียวปึ๊ด แล้วก็ทรงพุ่ม สวยงามมากทีเดียวครับเพื่อนๆ อายุสามเดือนเศษๆแล้วครับ เกือบสี่เดือนแล้วครับไปดูต้นอื่นอีกครับเพื่อนๆ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆยอด แตกออกใหม่ทุกยอดเลยครับ ที่สำคัญครับเพื่อนๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยความยาวไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย นู่นครับเพื่อนๆ ครึ่งฟุตเลยครับ โอ้ย แม่ สุดยอดทีเดียวครับเพื่อนๆนี่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ วันที่เก้าครับเพื่อนๆตรงกับวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ไปดูกันอีกครับเพื่อนๆสำหรับต้นนี้นะครับเพื่อนๆยอดเนี่ย แตกซะจน โอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไง ยาวจนปลายยอดเนี่ย รับน้ำหนักไม่ไหวเลยครับจนต้องโค้งงอเลยครับ อู้สุดยอดทีเดียวครับ แตกยอดใหม่ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆอู้ป้ายดูอีก <laughs> ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ คลิปก่อนหน้าเนี่ย ยังไม่แตกออกมาครับแต่มาดูครั้งนี้เนี่ย นี่ครับ ยอดของมัน ยอดธงก็แตกออกมา ปลายยอดอื่นๆทุกยอดเลยครับ กิ่งข้าง ก็แตกออกมาเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆอุ้ย ปุ๋ยบ้าปุ๋ยบออะไรสุดยอดเลยครับ ทำมาจากกากผงชูรสครับ อู้ มันช่วยเร่งรากครับเพื่อนๆอืม ไปดูอีกครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ย ยอด ทุกยอดเลยครับทุกจุดที่มี ยอดอ่อนออกมานะครับแตกได้แตกดีแตกจนเต็มไปหมดเลยครับดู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 เพื่อนๆแต่ต้นนี้นี่ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่ายอดธงเดิม นี่ครับยอดธงเดิมของมันเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ครับยอดนี้ มันตายครับ พอมันตายออกไปปุ๊บเนี่ย กิ่งข้างของมันนะครับ ที่อยู่สูงสุดเนี่ย มันกลายมาเป็นยอดธงใหม่ครับนี่ครับ นี่เดิมเป็นกิ่งข้างนะครับ นี่นี่นี่ยอดนี้นี่เดิมเป็นกิ่งข้างนะครับ เสร็จแล้วพอยอดธงเดิม นี่ครับ มันตายกิ่งข้างกิ่งนี้เนี่ยก็ กลับ ขึ้นมาเป็นยอดธงแทนยอดธงเดิมนะครับ เออ ก็แตกยอดออกมา อุ้ยอวบ อวบสด <laughs> โอ้สุดยอด <laughs> ต้นนี้สวยทีเดียวครับ เขียวปึ๊ดเลยครับ ไปดูอีกครับเพื่อนๆ สำหรับต้นนี้นะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ย แตกยอดอ่อนออกมา ใบก็ยัง ไม่โตเต็มที่นะครับ เห็นเป็นใบอ่อนเล็กๆมาสัปดาห์นี้เนี่ย อุ้ย ใบเนี่ยโตขึ้นเยอะเลยครับ แม่ทุกยอดเลยครับ นี่ ทั้งยอด ปลายยอดสุดทั้งยอดจากกิ่งข้างนะครับ เจริญเติบโตสวยงามทีเดียวครับเพื่อนๆ แตกยอดใหม่ยอดอ่อนจนลำต้นที่ จนลำต้นที่รับน้ำหนักทุเรียน แทบรับน้ำหนักใบยอดไม่ไหวเลยครับเพื่อนๆ <laughs> จนต้องโค้งเลยครับ อือหือ ไปดูกันอีก ผมลุ้นต้นนี้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับว่ามีช่วงหนึ่ง มี เพื่อนบ้านผู้หวังดีนะครับ ท่านเอา อี เอ็ม มาฉีดให้ผมนะครับ จนใบมันร่วงหมดเลยครับ ปลายยอดต้นนี้เนี่ยก็เฉาไปเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ ฟื้นขึ้นมาแล้วครับ ที่สำคัญครับไม่ใช่ฟื้นธรรมดาครับ แตกยอดเนี่ย เยอะมากเลยครับ <laughs> โอ้ยแตกได้แตกดี เออไม่ตายเลยครับต้นนี้เนี่ย <laughs> ผมดีใจมากที่สุดครับผมลุ้นอยู่ <laughs> อู้สวยทีเดียว แต่ยอดธงมันตายไปแล้วครับ นี่ครับยอดยอดธงยอดเดิมมัน แต่เดี๋ยวอีกไม่นานครับนี่ครับกิ่งข้างนี้ก็จะกลายมาเป็นยอดธงแทนครับ มันเตรียมขึ้นมาเป็นยอดธงแล้วครับ โอ้ผมดีใจจริงๆต้นนี้เนี่ย <laughs> ไปดูอีกครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมกำลังให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์อยู่นะครับ ต้นนี้นี่เมื่อสัปดาห์เศษๆที่ผมถ่ายคลิปที่แล้วนะครับ ยอดก็แตกออกมาเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ก็ใบยอดก็เขียวแก่ขึ้นแก่ขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับเพื่อนๆ ยอดเนี่ย แตกไม่ยอมหยุดเลยครับ ไอ้ที่โตก็โตไปนะครับ ไอ้ที่แตกขึ้นมาใหม่ ก็แตกเพิ่มขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆ โอ้ยจน เกินฟุตแล้วครับ <laughs> แตกต่อเนื่องครับเพื่อนๆ สุดยอดจริงๆ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ เพื่อติดตามความคืบหน้าของทุเรียนในสวนสบายๆ ปลูกมาได้เกือบสี่เดือนแล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ